โอ้ ตายแล้ว อยู่กรุงเทพรู้สึกขนาดนี้เลย หลบออกมาลูก หลบออกมา
มิก ได้ยินไหมเนี่ย
ดูเครนจะล้มแล้ว เอาล้มแล้ว ล้มแล้ว เอาช็อตแล้วนะ
มิก ปิดประตูดิ
เอา
แผ่นดินไหว พี่วี่ พี่วี่มาดูเครน เครนจะล้ม เครนจะล้ม
เครนถล่มแล้วน่ะ
ถอยออกมาไกลๆ นะ เขารถออกกันหมดแล้วนะ
ยืนเซเลย
ต้องมีที่ล้มสักที่แน่เลยแหละ ดูรถเครนดิ ดูเครนดิ โอ้ย เฮ้ย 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 ลงมา ลงมา เร็ว ถอยออกมา ไอ้พี่ถอยออกมา โอ้ย โอ้ย ตายแล้ว เอา ถอยลูก ถอยมา โอ้ย มึงจะ โอ้โห กี่คนเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย อุ้ย ตายแล้ว
ได้ลง
โอ้โห ตายแล้ว กี่คนอยู่ข้างในเนี่ย โอ้โห ต่อหน้าต่อตาเลย ดูสองคนโน้นมันอยู่ข้าง ดูคนโน้นดิ
ไอโฟนมานี่ โฟน โอ้ย ตก แม่บอกว่าทำมาตั้งนาน
ต่อหน้าต่อตาเลย ข่าวใหญ่อีกแล้ว
โอ้ แผ่นดินไหวอยู่ไสบุ
มีที่เดียวที่เรา หรือที่อื่นมีเป็นไงบ้างเนี่ย